สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาวบ้านนะครับ เป็นรายการที่นำเอาโพสต์คอมเมนต์บทความต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตลาด Forex มาเล่าให้นักลงทุนฟังครับ ในวันนี้นั้นเรายังอยู่ด้วยกันนะครับนักลงทุนครับกับใน Facebook กลุ่มเทรด Forex ไปด้วยทำงานประจำไปด้วย พอดีผมไปเจอ การตั้งโพสต์หนึ่งที่ดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนหลาย ๆ ท่านเลยครับ เรามาดูตรงนี้กัน พี่เลก็บอกว่ารบกวนของเงินบาทเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปดูให้นะ ขอดูตัวนี้แป๊บเดียวครับ ขอคำแนะนำหน่อยครับ ถ้าเราทำงานประจำมาเป็น 10 ปี ก็ได้ค่าแรงได้แค่วันละ 600 แล้วคุณมันก็ไม่ได้มีความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน แล้วเราเองเนี่ยในระหว่างที่เราทำงานก็มีประสบการณ์เทรด 5 ปี 6 ปีด้วย สมมุติว่าเราเนี่ยพิสูจน์มาแล้วเป็นปี สามารถทำกำไรได้ หรือว่ายืนพื้นเท่างานประจำเลย ก็คือเดี๋ยวนะ 6 38 อ่ะก็อาจจะได้เดือนละประมาณ 18,000 บาทเป็นประจำเลยนะครับ ถ้ามีเงินเย็นเนี่ยคือผมมีเงินเก็บอยู่ประมาณ100,000แล้วถ้าเกิดผมอยากจะทำกำไรให้ได้วันละ 500 บาทเนี่ยพี่ๆคิดว่ามันยากไหม แล้วถ้าเกิดว่าทำได้ พี่ๆคิดว่าผมควรจะลาออกจากงานประจำแล้วไปอยู่กับครอบครัว เลยดีไหม ปัจจุบันเนี่ยผมไม่มีหนี้ไม่มีสินนะ ผมคิดถูกไหมครับ ถ้าจะวัดการเทรดเป็นรายได้ประจำอายุ 31 ปี ความเสี่ยงจะเยอะไหม อายุ พอๆกับผมเลยนะจุดครับ เรามาดูคอมเมนต์ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยแสดงความเห็นนะครับ พระบอกไว้ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนอ่ะโอเคครับ พี่ธนกิจบอกว่ามีวิธีคิดครับ มีสภาพคล่องไหม แต่ละเดือนเนี่ยมีรายจ่ายเท่าไหร่ ต้องทำเท่าไหร่ถึงจะครอบคลุม อันนี้สำคัญนะครับ บางคนบอกว่าการจะออกมาเป็น full time trader ไม่ใช่แค่ว่าคุณเทรดเก่งแล้ว สามารถทำกำไรได้ในช่วงแรกแล้วนะครับ จะออกมาเป็น full time ได้เลย เรื่องนี้สำคัญมากตรงไหนครับ เพราะนักลงทุนต้องไม่ลืมนะว่าการเป็น full time trader นั้น มันไม่ได้มีกำไรเข้ามาในทุกๆวันนะครับ บางวันมันก็ไม่มีเงินเข้ามาเลย ดังนั้นบางเดือนที่เรามีค่าใช้จ่ายแบบ fixed cost หมายความว่ายังไงเดือนนี้ต้องจ่ายในจำนวนนี้แน่ๆ ต้องคำนวณเผื่อเอาไว้เลยนะครับ อย่างเช่นผมทุกวันนี้ผมจะมีสมุดโน้ตนะนักลงทุนครับผมจะจดใส่สมุดไว้เลยว่าทุกวันที่ 20 นะครับของแต่ละเดือนคุณจะต้องจ่ายอะไรบ้างจ่ายค่าคนงานค่าน้ำค่าไฟค่ามือถือค่าเน็ต Wi-Fi ผมจะจ่ายวันนั้นทั้งหมดครับ แล้วแต่ละเดือนเนี่ยผมจะรวมตัวเลขมาเลยว่าfixed cost ของผมนะที่ว่าผมต้องจ่ายแน่ๆเลยภายในเดือนนี้ รวมเป็นมูลค่าเท่าไหร่ หลังจากนั้นแหละครับเราจะเอาตัวเลขดังกล่าวมาคูณประมาณ 6 หรือถ้าเยอะหน่อยก็คือคูณ 12 ไปเลย อย่างเช่น สมมุติว่าเดือนนี้เรามีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 100,000 บาท เราคูณ 6 ไปเลยก็คือ 600,000 แล้วครับ แต่ถ้าคูณแบบอย่างมากแล้วแบบปลอดภัยคือคูณ 12 ก็คือ 1.2 ล้านเลย ถามว่าทำไมต้องเอามาคูณมันคือค่าอะไรครับ มันคือค่าประกันความเสี่ยงในกรณีที่เราเป็นบุคคลไม่มีรายได้ อย่างเช่นผมลาออกมาเป็น full time trader เอ้าทำไมชีวิตผมก่อนหน้านี้มันดีมากเลยครับ แต่พอแป๊บๆหนึ่งผ่านไปปุ๊บ อ้าวพอแตก แย่เลยครับทีนี้แล้วไม่มีเงินทุนเหลือแล้วด้วยครับ เพราะว่านั่นมันคือเงินเก็บของผมนะครับ แต่โชคดีหน่อย ผมยังมีเงินประกันความเสี่ยงจากการขาดรายได้ ซึ่งผมเก็บไว้แล้วครับ 6 เท่าหรือ 12 เท่า ตรงนี้ทุกคนต้องคิดเผื่อนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครยังไม่มี อันนี้ฝากเป็นการบ้านด้วยก่อนจะออกมาเป็น full time trader มีหนี้จนหรือเปล่าคำว่าหนี้จนในที่นี้น่าจะหมายถึงอะไรก็ตามที่เรายังผ่อนอยู่ ผ่อนชำระไปเรื่อยๆกับสินทรัพย์ที่มันยังไม่สร้างรายได้ เช่นอะไรครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนั้นอาจจะเป็นพวกลำโพงเป็นรถแต่งหรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์กับมันเท่าไหร่ แต่มันก็เทรดได้ไม่ใช่หรอคุณครับอ่ะสมมติมีเครื่องหนึ่งได้ แต่บางคนเนี่ยเขามีมือถือกัน 2-3 เครื่องเลย ผู้ที่เป็นหนี้จนไหมก็ต้องคำนวณเผื่อไว้ด้วยนะครับ มีทุนสำรองกี่เดือนอ่ะอันนี้เราเพิ่งพูดไปนะครับ ถ้าจะหยุดทำงานเนี่ยต้องเงินเท่าไหร่ ไม่ว่าจะทำงานอยู่หรือว่าการเปลี่ยนงานเทรดอย่างเดียว มันมีปัจจัยมากระทบหมด ตลาดเปลี่ยนแปลงทุก 2-4 ปี อันนี้ดีมากเลย เป็นคอมเมนต์ที่ดีมากครับ พี่บอกว่า ทำไมรู้สึกมันขัดกัน จากโพสต์นะครับ เทรดมา 5-6 ปี สมมุติว่าเราพิสูจน์มาแล้วเป็นปีสามารถทำกำไรได้ เท่าหรือยืนพื้นเป็นงานประจำ มีเงินเย็น 100,000 ทำกำไรวันละ 500 คุณว่ายากไหม สมมุติว่าเราพิสูจน์มาแล้วเป็นปี ก็ต้องแปลว่ามันทำได้แล้วสิ เวลาผมอ่านโพสต์ตัวนี้นักลงทุนรู้ไหมว่าแสดงให้เห็นถึงอะไร คำว่า พิสูจน์มาเป็นปี เขาไม่ได้ต้องการจะบอกคนที่มาอ่านนะ ไม่ได้ต้องการจะบอกผมหรือว่าใคร เขากำลังจะประมาณว่าสื่อเหมือนกับว่าให้คนในครอบครัวเขาได้เห็นเผื่อคนในครอบครัวเขาเล่น Facebook อยู่ แล้วเขาก็พิสูจน์แล้วมันเป็นปีครับ ไม่แน่อาจจะเป็นการบอกกับภรรยาเขาก็ได้ว่าเฮ้ยคุณ คือไองานประจำที่มันทำอยู่เนี่ยคือมันก็ได้แหละแต่มันก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนไม่มีหน้าที่การงานอะไรที่ดีขึ้นเลย แล้วผมเองตอนนี้เนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ที่มันพอๆกับงานประจำที่ผมทำอยู่ ผมจะลาออกจากงานแล้วก็มาเทรดอย่างเดียวนะ นี่คือสิ่งที่เจ้าของโพสต์กำลังจะสื่อครับ ทีนี้มาดูต่อครับ สมมุติว่าพิสูจน์แล้วเป็นปี มันก็แปลว่าต้องทำได้แล้วสิ แต่ที่สำคัญก็คือมันจะมาเทรดเอาวันละ 500 แล้วไปอยู่กับครอบครัว มันก็จะเป็นภาระครอบครัว เพราะมันไม่ได้กำไรทุกวัน อันนี้คือน่าจะเป็นการคอมเมนต์จาก full time trader จริงๆ เพราะทุกคนจะรู้กันดีว่าการไป full time นั้นมันไม่มีเงินเข้าทุกวันนะครับ แล้ววันไหนเกิดต้องใช้มากกว่าวันละ 500 จะมาเป็น full time นอกจากหาเงินได้แล้วต้องคำนวณรายจ่ายให้ครบในตัวเราเองก่อน แล้วก็ตามด้วยคนรอบข้างที่เรารับผิดชอบครับ สรุปคือวันละ 500 ต่อให้ได้กำไรทุกวันไปจนตายก็จะไม่พอฮะ ทุน 100,000 เนี่ยขายหมูปิ้งสัก 2-5 สาขาต่อวันหากรายจ่ายจะได้เยอะกว่าหลายเท่า 500 อันนี้ให้ลองคิดดีๆ อันนี้ดีมากครับ ส่วนตัวผมจะเริ่มสะสมพลังงานและความกล้าความรู้อยู่นาน เทรดพอร์ตเล็กเทรด demo กองทุนอยู่นาน พอได้ระบบสักพักตัดสินใจออกจากงานเพราะคิดว่าเทรดเงินดีกว่าแน่นอนเลยออกมาเป็น full time ครับ เริ่มจากใช้เงินเย็น 300,000 ประมาณ 8,000 กว่าเหรียญตั้ง RR เสี่ยงได้ไม้ละ 300 ได้ไม้ละ 900 ไม่มี BE แล้วก็ไม่มีแบ่งปิดไม่มีอารมณ์เพราะว่าวางระบบของตัวเองปัจจุบันอยู่รอดมา 2 ปีแล้วครับ happy สุดๆอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดทีนี้เราย้อนกลับมาดูเจ้าของโพสต์ครับถ้าเป็นในมุมมองของผมนะผมจะบอกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์แล้วมันสามารถทำ500ได้โดยเฉลี่ยแบบนิ่งๆเลยนะครับ คุณออกมาเป็น full time ได้ แต่จะต้องเป็น full time ที่ไม่ทำอาชีพเทรดอาชีพเดียวนะ คือต้องมีอาชีพเสริมครับ อาชีพเสริมอะไรก็ได้ โดยมีเงื่อนไขว่าอาชีพเสริมนั้นๆจะต้องมีการ generate รายได้ให้กับเราในทุกๆวันครับ คำว่า generate รายได้อาจจะทำอะไรก็ได้ครับ ที่บุคคลนั้นมีความถนัด คำว่าถนัดก็คืออ่ะผมสามารถทำงานนี้ได้นะแล้วมันไม่ได้แบบว่าต้องใช้ทุนเยอะอะไรมากมาย ไม่ต้องไปค้นคว้าหาความรู้ใหม่ ตรงนี้ต้องทำด้วย การยืนเก้าอี้ขาเดียวนั้น มันไม่มั่นคงครับ อย่างต่ำๆเก้าอี้ของนักทุนควรจะมี 3 4 5 ขาเป็นต้นไป แล้วมันจะมีความมั่นคงสูงมาก ดังนั้นสมมุติว่าอ่ะรายได้จากการเทรดผมได้ละ 500 เดือนหนึ่งก็ประมาณ 15,000เราหาอะไรเพิ่มดีไหม ถ้าไม่อยากทำงานประจำแล้วก็ทำงานให้มันได้เพิ่มอีก 500 จากเดือนละ 15,000ก็จะกลายเป็นเดือนละ 30,000 แล้วครับ กระจายกระจายออกไปเรื่อยๆครับ งานอะไรก็ตามแต่ ที่อาจจะแบบว่าไม่ต้องลงแรงในทุกๆวัน อาจจะลำบากแค่ช่วงแรก และหลังจากนั้นก็สร้างรายได้ให้กับเราในระยะยาวๆ อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้น ถ้าเป็นผม สามารถออกจากงานประจำได้ไหม สามารถออกได้ แต่ต้องมีการ เขาเรียกว่าประกันรายได้ของตัวเองให้ดีๆครับ อย่างก่อนหน้านี้เหมือนกันเลยนักทุนครับ ผมทำงานในโรงเรียนมา แล้วก็ดูว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยลาออก ลาออกเสร็จปุ๊บก็อาจจะยังไม่ได้มาเป็น full time trade เลยนะ ตอนผมลาออกมาผมก็มาเทรด เทรดแต่ว่าก็ยังรับสอนพิเศษเด็กหลังเลิกเรียนอยู่ครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยรายได้จากการสอนพิเศษเด็กนั้นมีเยอะกว่าการเทรดด้วย เพราะว่าการเทรดในแต่ละวันตอนนั้นพอร์ตผมยังเหลือเล็กมากๆเลย ได้กำไรอยู่แค่วันละประมาณ 100 300 บ้าง บางวันก็อาจจะได้ 500 บาทนะครับ ไม่ใช่เหรียญนะ ได้แค่นั้นนะครับ100 บาทบ้าง วันละประมาณ 3 เหรียญ5 เหรียญ10 เหรียญ บางวันเยอะหน่อยก็ 20 เหรียญได้แค่นั้นจริงๆ และบางวันก็ไม่ได้ บางวันก็ติดลบ บางครั้งก็ติดลบเป็นสัปดาห์เลย ก็ไม่มีรายได้เลย แต่ยังโชคดีที่ว่ายังมีเงินจากการสอนพิเศษเด็กน้อย ก็เข้ามาชดเชยตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และหลังจากนั้นนะครับ เมื่อวันใดวันหนึ่งนะครับ เราเริ่มที่จะมีความมั่นคง เราก็ค่อยทำการขยายพอร์ต หรือว่าออกหลอตเยอะขึ้นก็ได้ สุดท้ายแล้วนะครับ ตัวรายได้จาก Forex มันก็จะเริ่มกลับมาเทียบเท่ากับรายได้ของการสอนพิเศษ หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเยอะกว่าครับ พอมันเริ่มเยอะกว่าแล้วเราต้องเลิกงานสอนเลยไหม ผมไม่ได้เลิกสอนพิเศษเลยนะ พอรายได้จาก Forex มันเริ่มเยอะกว่า มันเริ่มนิ่งๆ มันเริ่มทรงตัว เริ่มเข้าใจสภาวะตลาดเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ผมทำก็คือ เริ่มลด การสอนพิเศษลงครับ แต่ไม่เลิกนะ ก็คือลด ผมก็จะมานั่งคำนวณว่าโอเคครับตอนนี้รายได้เดือนนี้นะครับถัดไปอีกสักประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยรายได้เฉลี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ก็ต้องมานั่งคำนวณดู แล้วเราจะมีความจำเป็นไหมที่จะต้องรับสอนพิเศษอะไรเยอะขนาดนั้น ปกติอย่างเช่น ผมก็จะสอนจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยตอนเด็กเลิกเรียนตอนเย็นอ่ะหลังๆก็อาจจะรับเป็นจันทร์พุธศุกร์อ่ะนานๆเข้าไปก็เลยอาจจะเหลือแค่วันเสาร์อาทิตย์ครับจนตอนนี้ก็เลิกสอนไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่กว่าจะเลิกแล้วมาเหลือแค่ตัวเทรดเนี่ยใช้เวลานานหลายปีเหมือนกันทั้งจุดครับ ยังไงทุกท่านลองดูนะ ใช่ครับพี่ไพฑูรย์บอกว่าใช่ค่ะทำงานอย่างเดียวทุกวันนี้ไม่พอจริงครับจริง จริง ๆ เลยครับ อ่ะอย่างเช่นในนี้ครับนักลงทุน อย่างเช่นอะไรนะ ยกตัวอย่างการสร้างรายได้ในตลาด forex เนี่ย การเป็น full time trader ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเทรดอย่างเดียวเต็มๆก็ได้นะครับ ยังมีรายได้จากอะไรบ้าง อันนี้ถ้าพูดแบบเป็นการแชร์ให้ฟังเลยนะครับ ก็ยังมีบางคนที่อาจจะมีรายได้จากการเทรดบ้าง การเปิดคอร์สสอนบ้าง การใช้ EA ในการรันระบบบ้าง การทำ IB บ้าง พวกนี้ครับได้ทั้งหมดเลยนะครับนักลงทุนครับ พยายามอย่าปิดกั้นตัวเอง และก็ต้องไม่ลืมคำนึงถึงในเรื่องของความเสี่ยงด้วยนะว่า การหารายได้บางสิ่งบางอย่างในตลาด forex นะครับกฎหมายก็ยังไม่รองรับ ดังนั้นต้องคำนึงถึงความเสี่ยงตรงนี้ด้วยว่าอะไรมันจะเสี่ยงไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ยังไงทุกคนลองดูนะทุกท่านนะ ตรงนี้ผมเชื่อว่ามันจะช่วยได้ดีเน้นย้ำอีกครั้งเป็น full time trader ดีครับ เป็นอาชีพที่ พึ่งพาตนเองไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครดี แต่ต้องหาช่องทางการสร้างรายได้เสริมด้วยครับ อย่าพยายามเอาเงินไปใส่ไว้ในตะกร้าใบเดียวนะทุกคนนะ อันนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่า คือมันพูดจากประสบการณ์จริงๆครับ แต่ก็ต้องบอกกับทุกคนนะครับว่าไม่ใช่ทุกคนจริงๆ ที่จะประสบความสำเร็จในการเป็น full time trader และคำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมันวัดกันตรงไหนเหรอคุณครับ มันต้องมีเงินเป็น หลายสิบล้านร้อยล้านพันล้านเลยหรือไม่ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเช่นกันครับ ไม่ได้เหมือนกันเลยนะทุกคน อย่างผมคำว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเทรดหรือว่าการเป็น full time trader วัดจากตรงไหน ผมวัดจากการที่ว่าในแต่ละเดือนนะมันสามารถ cover เรื่องของค่าใช้จ่ายได้ และปัจจุบันผมไม่ได้มีหนี้สินอะไรต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว มันก็สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวอยู่ได้นะ โดยที่แบบว่าไม่ต้องไปรับงานอะไรจากใครอีกแล้วอ่ะอันนี้ผมถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเป็น full time trader แล้ว กับบางคนประสบความสำเร็จผมจะต้องมีกำไรให้ได้เป็นหลักร้อยล้านอ่ะอันนั้นก็จะเป็นอีกเคสหนึ่งไป ก็ต้องเฉลี่ยหาเป้าให้ดีๆ ดังนั้น ตามหาความหมายของความสำเร็จของตัวเองให้เจอครับ แล้วเดี๋ยวนั้นคุณจะรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ยังไงลองดูนะครับ พี่ป้าจัดบอกว่า 1 เดือนเทรดได้แค่ 22 วันทำหลายทางถูกต้องครับ ใช่ใช่ ทำหลายทางถูกต้องกว่าดีกว่าเยอะเลยครับ ของผมจะโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ก่อนหน้านี้เราทำงานกับโบรกเกอร์มาเยอะมากๆผมก็สะสมเงินทุนมาได้ก้อนหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นก็โอเคเริ่มกระจายความเสี่ยงเริ่มจากการเทรดแต่ ข้อเสียของผมมีนะข้อเสียก็คือว่าเราไม่สามารถทำกำไรได้เยอะเหมือนคนอื่นครับนักลงทุนเนื่องจากว่าผมไม่ได้เป็นสายเก็งกำไรครับ ผมเป็นสายการเทรดแล้วถือระยะยาวๆในแต่ละพอร์ตเนี่ยมันก็จะได้กำไรถ้าอย่างเป็นพอร์ตใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นหลักหมื่นเหรียญแสนเหรียญเนี่ยบางคนก็น่าจะทำกำไรได้เป็นหลักพันเหรียญหมื่นเหรียญแล้วแต่ผมต้องพูดด้วยความจริงใจเลยนะว่าอย่างเวลาพอร์ตหลักหมื่นเหรียญผมก็ทำกำไรได้แค่หลักร้อยเองนะ ทำกำไรแบบหลักร้อยแต่ข้อดีก็คือว่าผมไม่ต้องเฝ้ากราฟไม่ต้องมานั่งกังวลใจยังกินอิ่มนอนหลับสบายซึ่งมันเป็นอะไรที่เราสามารถรับได้โตน้อยหน่อยแต่ก็ถือว่ายังโตนะ ประมาณนี้ก็ได้ครับทุกคนครับลองดูนะทุกคนลองดูนะ พี่ซิมชาบอกว่าอาจารย์เปาครับเช้านี้ผมได้เป้าตามที่ตั้งกฎไว้แล้วผมควรหยุดเทรดเลยใช่ไหมครับ ต้องดูว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเชื่อนะครับว่าบางครั้งถ้าเราได้ตามเป้าแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราพลาดขึ้นมาเนี่ยเรายังแบบว่าพยายามดันทุรังจะเทรดมากกว่าเป้าของเราอีกมันอาจจะทำให้เราพลาดจนถึงขั้นติดลบ ก็ต้องบอกว่ามันจริงบางครั้งและไม่จริงบางครั้งแต่ถ้าตามที่ผมแนะนำนะผมแนะนำว่าถ้าถึงเป้าแล้วก็ควรจะผ่อนคันเร่งไม่ใช่ว่าไม่ต้องเทรดเลยแต่ถ้าสมมติมันคันไม้คันมือจริงๆก็เทรดน้อยๆนะครับอย่างเนี้ยครับนักลงทุนครับปกติแล้วเฉลี่ยแต่ละเดือนนะครับ ผมก็จะมีบันทึกการเทรดเหมือนเปิดให้นักลงทุนดูตลอดครับอย่างเช่น ในเดือนมกราคมปีนี้ผมตั้งเป้าไว้แล้วว่าค่าใช้จ่าย cover นะครับรวมถึงขั้นการจ่ายประกันจ่ายภาษีตอนในช่วงของปีถัดไปเลยก็คือปี 2026 ผมจะต้องใช้เงินประมาณ 30,000 US ดอลลาร์หรือว่าประมาณล้านกว่าบาทในการจ่ายทั้งหมดเลยดังนั้นผมก็จะเฉลี่ยแล้วว่าแต่ละเดือนเนี่ยผมจะต้องทำเป้าได้เท่าไหร่ ผมจะไม่ตั้งเป้าเป็นรายวันเพราะว่าการตั้งเป้ารายวันเป็นการบีบตัวเองมากเกินไปครับ ตั้งเป้ารายวันบีบตัวเองนี่หมายถึงอะไรหมายความว่าเฮ้ยวันนี้ผมไม่ได้เนี่ยยอดผมยังไม่ได้เลยยังไงผมต้องเทรดแต่ในความเป็นจริงแล้วสภาวะตลาดไม่ได้เอื้ออำนวยกับเราขนาดนั้นครับบางครั้งมันก็ไม่ได้บางครั้งก็ติดดอยบ้างติดลบบ้าง แต่ก็นั่นแหละครับก็เลยลองปรับเป้ามาเป็นรายสัปดาห์ดูนะหรือถ้าสัปดาห์นี้มันยังไม่ work อีกก็ลองปรับเป้าเป็นรายเดือนแต่ของผมนี่เอาเป็นเป้ารายเดือนเลยนะครับเพราะจะได้ไม่แบบมันจะได้มีอะไรที่มันยืดหยุ่นมัน flexible มากๆอย่างเดือนหนึ่งผมมีเป้าแล้วว่าผมจะต้องทำให้ได้เดือนละ 2,500 เหรียญนะหรือตกสัปดาห์ละ625 เหรียญ พออย่างเช่นเดือนมกราคมเข้าสู่ช่วงกลางเดือนเราก็ได้แล้วประมาณ 2,700 กว่าเหรียญที่เหลือช่วงระยะเวลาอีกประมาณครึ่งเดือน เราก็ออกออเดอร์แค่ 0.01 0.02 ธรรมดาแล้วครับไม่จำเป็นต้องไปเร่งรีบแล้ว หลังจากนั้นตอนที่เข้าสู่เดือนกุมภาผมก็จะเริ่มเทรดหลอดปกติแล้วครับถ้าถึงเป้าเมื่อไหร่เราก็จะผ่อนคันเร่งลงเอาประมาณนี้ก็ได้ครับบางคนบอกว่าถ้างั้นเดือนที่2เลยเราทำแบบว่า 5,000 เหรียญ 7,000 เหรียญได้เลยไหม ทำได้ถ้านักลงทุนมีความสามารถมากพอแต่ถ้าเป็นผมนะก็ต้องพูดตรงไปตรงมาเลยผมทำไม่ได้ครับเพราะว่าผมเป็นเทรดเดอร์สายเต่าสายเต่าเนี่ยหมายความว่าเดินช้าๆคุณลงมาผมก็รับนะถ้าคุณลงมาไม่ถึงผมก็ไม่ได้สนใจคุณหรอกคุณจะขึ้นไปก่อนก็ได้เพราะถ้าถึงจุดนี้ผมจะ buy นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ถึงผมก็ไม่ buy ครับต่อให้คุณจะไปไหนไกลแสนไกลใครจะทำกำไรได้ก็แล้วแต่คุณเลยครับผมก็จะปล่อยเข้าไปแบบนี้เนี่ยครับนักลงทุน ทุกอย่างต้องมีเป้าหมายนะฮะ ลองดูครับลองดูครับตารางนี้เลยครับอาจารย์ไปมีแจกไหมมีครับมีผมเคยให้ลิงก์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูให้ก่อนนะว่าลิงก์มันอยู่ใน Google Drive ของผมนะครับนักลงทุนก็เอาไปเก็บไว้ได้เลยผมให้ไปแล้วล่ะ จริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ซับซ้อนนะไฟล์ Excel เมื่อสักครู่นี้ นักลงทุนสามารถก็ไปกดบันทึกไปอะไรได้นะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะ ไฟล์บันทึกการเทรดล่ะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ นี่อันนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมอัปเดตแล้วล่าสุด อ้อกำไรมัน 3,500 แล้วนี่เดือนแรกเดือนมกราเพราะว่ามีอีกหลายพอร์ตรวมกันมา อันนี้พี่ๆนักทุนในห้องซิกอันนี้ผมไม่ได้ make ตัวเลขนะเพราะว่าทุกคนในห้อง Signal ประมาณ200กว่าชีวิตเขาจะมีรหัสพอร์ตผมหมดเลย พอร์ตสีเขียวๆนี่คือทุกคนมีรหัสผ่านทั้งหมดเลยครับในการเข้าติดตามพอร์ตผมแต่ยกเว้น2พอร์ตนี้จะเป็นพอร์ตส่วนตัวที่นักทุนติดตามไม่ได้ เพราะว่าพอร์ตส่วนตัวเวลาผมเทรดผมจะเทรดล็อตใหญ่ครับแต่ถ้าเป็นพอร์ตอื่นเนี่ยเราจะเทรดล็อตน้อยคนอื่นสามารถติดตามได้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ตรงนี้ไปนะและนักทุนก็สามารถที่จะ ไปโหลดไฟล์ไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ให้ไว้เดี๋ยวส่งไว้นะ อยู่ในช่องคอมเมนต์นะครับส่งให้แล้วรอบที่1รอบที่2รอบที่3นะครับใครอยากได้ไฟล์ก็เก็บเอาไว้นะครับพี่ PS บอกว่านะครับผม พี่สิมชาบอกว่าผมเพิ่งพอร์ตแตกมาครับเลยมาเริ่มใหม่วันพฤหัสวันที่ตัดสินใจลงห้องครูเปาโอเคครับยินดีต้อนรับนะครับพี่ธนวัฒน์สวัสดีค่ะนะครับ อาจารย์เปาเช้านี้ผมได้ตาโอเคครับผมตารางนี้ดีเลยครับมีแจกไหมเรียบร้อยนะครับพี่น้องบอกว่าตอนนี้ก็เป็น full time เต็มเวลามา1ปีแล้วค่ะแต่ก็ยังทำงานขายออนไลน์เพราะการหารายได้ต้องมีหลายช่องทางดีครับดีอันนี้ผมสนับสนุนเลยนะครับสนับสนุนมากๆเลยครับนักทุน นะครับพี่ป้าจัดบอกว่า1เดือนเทรดได้2วันใช่ครับสนับสนุนจริงๆครับใครที่มีรายได้หลายช่องทางแล้วผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับนักทุนไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามแต่นักทุนจะไปเปิดเพจสอนจะเป็นโค้ชจะทำ IB จะรับจ้างสอนอะไรก็ตามแต่ใครที่กำลังจะมาบอกกับนักทุนนะว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันรวยจากการสอนนะมันไม่ได้รวยจากการเทรด ไม่ต้องไปสนใจเขาครับเขาไม่ได้ให้เงินนักทุนกินนะนักทุนยังต้องกินต้องใช้ในแต่ละวันการมีรายได้หลายช่องทางนั้นดีกว่าช่องทางเดียวเสมอครับ ลองดูนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้จริงๆครับทุกท่าน โอเคอ่ะให้ไปแล้วนะฮะอ้าวนี่ไงเข้ามาแล้วในลิงก์ก็สามารถเข้ามาได้ครับนักลงทุนครับตัวเลขนี้ไม่ต้องไปก๊อปผมอะไรมากมายนะนักลงทุนก็สามารถที่จะไปเซฟไฟล์เป็น Excel แล้วก็ไปแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกับเงินทุนของตัวเองส่วนตัวนี้ผมก็ใส่เป็นตัว sum นะครับรวมยอดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุนอยู่ที่ประมาณก็ผมมีทุนรวมปีนี้ลงไปแค่ประมาณ 26,000 แต่ละปีผมก็จะใส่เงินทุนไว้แค่ประมาณ 20,000 30,000 ครับแต่ก่อนเคยคิดว่าใส่ทุนไปแสนเหรียญเนี่ยมันน่าจะเทรดแล้วมันน่าจะปลอดภัยนะน่าจะ safe นะเราน่าจะได้กำไรเยอะนะแต่อย่างที่ผมบอก มันต้องสำรวจสภาวะจิตใจของตัวเราเองก่อนครับ ตอนที่ผมมีทุนอยู่ประมาณแสนเหรียญ ก็เทรดแล้วก็ลองออกหลอตใหญ่เหมือนกับคนอื่นแล้วให้มันตามหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์เลยแต่ผลปรากฏพบว่าสภาวะจิตใจตัวเองรับไม่ได้รับกับการเทรดหลอตใหญ่ขนาดนั้นไม่ได้สุดท้ายก็เลยต้องมานั่งคิดว่า มันคงไม่เหมาะกับผมจริงๆครับไอการเทรดทองคำหลอตใหญ่ๆได้กำไรคำโตๆแต่เวลาติดลบทีนอนไม่หลับเครียดครับดังนั้นก็เลยใส่แค่นี้ครับกระจายไป 2,000 10,000 1,000 800 200 10,000 นี่ผมจะเทรดแค่ 0.01 นะครับอย่างพอร์ตนี้นักทุนเห็นไหมครับผมให้ EA run อยู่ มีทุนอยู่ประมาณ 20,000 ผมให้เขาออกไม้แรกแค่ 0.01 ครับ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่กังวลใจแล้วว่าวันนี้คุณจะทุบคุณทุบมาเลยครับผมคุณทุบยังไงก็ได้ยังไงพอร์ตก็ไม่แตกแน่นอนสุดท้ายพื้นฐานไม่เปลี่ยนราคาเกิดการย้อนกลับปุ๊บเก็บกำไรได้เหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเทรดแล้ว1หลอตโอ้โหเอาแล้วนักทุนครับทองย้อนบวกสัก 700-800 จุด800 เหรียญผมปิดแล้วครับอันนี้คือเล่าให้ฟังเลยรอบที่แล้วตอนที่ใส่ไป100,000พอ800 เหรียญปุ๊บผมดีใจผมปิดครับแต่เวลาขาดทุนนักทุนเชื่อไหมครับ 4,000 5,000 เหรียญฮะ แล้วด้วยความที่ว่าพอพอร์ตเรามันมีแสนเหรียญปุ๊บผมก็เลยมองว่า ก็ไม่เท่าไหร่นี่มันก็ยังมันน่าจะรับไหวนะพอร์ตนี้เนี่ย สุดท้ายไม่คุ้มเลยครับเรามานั่งคิดตอนเราโดน cut loss ไป ผมเก็บกำไรได้แค่800เหรียญแต่ผมขาดทุนไปใน 5,000 เหรียญมันใช่เหรอคุณ คำว่ามันใช่เหรอคือการถามกับตัวเองนะครับ คุณได้กำไรอยู่ 20,000 กว่าบาทแต่คุณขาดทุนครั้งละเป็นแสนแล้วเมื่อไหร่คุณจะเติบโตล่ะครับก็มานั่งคุยกับตัวเองแบบนี้ครับคุยไปคุยมา ไม่ได้แล้วผมถอนทุนออกเลยครับให้เหลือแค่หลักหมื่นกว่าๆอ่ะ เรากลับไปใช้วิธีการของเราเหมือนเดิมสำหรับบางคนเนี่ยเขาเทรดเก่งมากก็ต้องชื่นชมเขามากๆนะประเภทที่ว่าผมมีเงินทุนไม่ได้เยอะมากแต่ผมออกหลอตใหญ่แล้วก็ปุ๊บปั๊บเข้าฟ้าปุ๊บเก็บปั๊บโอ้โห <laughs> นะครับผมเลยชื่นชมบุคคลเหล่านั้นจริงๆครับเพราะว่าเป็นคนที่เทรดแล้วมีความเก่งมีความชำนาญในตัวกราฟอย่างมากแต่สำหรับบางคนที่เป็นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะนักทุนแบบเทรดช้าๆเอื่อยๆเปื่อยๆเหมือนผมเนี่ยก็ต้องลองดูทุกคนครับ หา เขาเรียกว่าหาจุดยืนเป็นของตัวเองพี่ธนาวันบอกว่าชอบครูเปาถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้มากขอบคุณมากเลยครับโดนใจสุดๆคือมันเป็นเรื่องจริงนะครับทุกท่าน เรื่องจริงตรงที่ว่า หลายๆคนนักลงทุนรู้ไหมว่าทำไมเปอร์เซ็นต์ของคนที่ขาดทุนในตลาด Forex ถึงได้เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์คนที่ประสบความสำเร็จและอยู่รอดในตลาด เพราะเหตุผลเดียวเลยคือเขายังไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ตัวตนที่แท้จริงคืออะไร ตัวตนที่แท้จริงคือคุณเป็นคนที่รับความเสี่ยงไม่ได้มากมายขนาดนั้น แต่ในทางกลับกันเราดันอยากได้กำไรเยอะๆ อย่างของผมนี่ผมรู้ตัวเองแล้วว่าเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ไม่มาก ผมไม่อยากจะให้เงินต้นมันหายครับ แต่ก็ยังอยากจะชนะตลอดเวลา ดังนั้นต้องทำยังไงดี ก็ต้องทำตัวเองให้เป็นคนตัวใหญ่ในตลาด คำว่าทำตัวเองให้เป็นคนตัวใหญ่ในตลาดทำยังไง พอร์ตโตๆระดับหนึ่ง ออกหลอตให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ก็ไม่ต้องน้อยจนน่าเกลียดเกินไป แค่นี้ตัวนักลงทุนก็จะเป็นคนตัวใหญ่ในตลาดครับ เวลาเจอคลื่นกระแสความผันผวนอะไรก็ตามแต่ เขาจะทำอะไรนักลงทุนไม่ได้เลย แต่ในทางกลับกันบางคนบอกว่า แต่ไม่เป็นไรฮะ ผมมารับความเสี่ยงได้แน่นอนอยู่แล้ว นั่นก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง คนแบบนั้นถ้าเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ รู้ว่าตัวเองชื่นชอบการเทรดสไตล์การเก็งกำไร ท้ายที่สุดเขาจะหาวิธีและแนวทางในการอยู่รอดในตลาดได้เจอเองครับ แล้วคนประเภทไหนที่จะเสียเงินเป็นคุณลุงบ้างคุณป้าบ้างเด็กจบใหม่บ้าง ลงทุนไปนะในตลาด Forex บอกกับตัวเองว่านี่คือเงินเย็นนะจ๊ะ ลงไปสักประมาณ 30,000 บาท ก็ประมาณ 1,000 เหรียญโดยประมาณ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ แต่สุดท้ายแล้วลืมถามตัวเองไปเลยว่าถ้าอยู่ดีๆแล้ววันต่อมาเงินฉันหายไปเลย 30,000 บาทฉันจะรับไหวไหม ไม่ครับ ไม่มีใครเคยคิดถึงประเด็นแบบนี้มาก่อน นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่ายังไม่รู้ตัวเองจริงๆ ว่าเราไม่ได้อยากจะเป็นนักกำไร แม้ว่าเราจะอยากได้กำไรก็ตาม แต่ต้องทำ ตามที่ มันควรจะเป็นจริงๆนะครับ อย่าพยายามไปฝืนธรรมชาติของตัวเอง ลองดูครับทุกคนครับ วันนี้ก็น่าจะจบลงไปเพียงเท่านี้ครับนักลงทุนครับสำหรับบทความที่เกี่ยวข้องกับการลาออกมาเป็น full time trader ลองดูนะทุกคนนะ เนี่ยครับทำได้ไหมมันทำได้ แค่เหมือนที่ทุกคนเล่าให้ฟังนั่นแหละครับว่ากระจายความเสี่ยงให้ดีๆ แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายและอย่าลืมนะครับตลาดแห่งนี้จะอยู่กับเราไปยาวนานแสนนาน ไม่มีความจำเป็นต้องเร่งรีบในการทำกำไรใดๆทั้งสิ้น วันนี้ตลาดให้อ่ะรับนะวันนี้ตลาดไม่ให้ก็ไม่เอาครับไม่ต้องไปสนใจอะไรเขาเลยครับถ้าเขาจะให้โอกาสกับนักลงทุนจริงๆ เดี๋ยวมันก็ต้องมาถึงไม่วันใดก็วันหนึ่งครับยินดีครับพี่ไพฑูรย์ครับผมขอบพระคุณมากนะทุกคนนะสวัสดีครับ